สวัสดีครับ วันนี้ผมนำอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่อยู่กับผมมายาวนานเลยนะครับ ยี่สิบ ปีได้นะครับ ตัวเนี้ยของยี่ห้อ Leatherman นะครับ เป็น Multi Tool นะครับ หรือว่าเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับ มันก็มีอุปกรณ์หลายๆชิ้นอยู่ในตัวของมันเองนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนชมกันเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับผมมาค่อนข้างยาวนานเลยนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่กับเรามา ยี่สิบ ปีเนี่ย มันมีความหมายแน่นอนแล้วครับ แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานเขาอยู่นะครับ ก็เป็นตัวนี้เป็นคีมอเนกประสงค์นะครับ ยี่ห้อ Leatherman เจ้าของก็ชื่อคุณทิม Leatherman นะครับ เขาตั้งโรงงาน Leatherman Tool Group ขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ผลิต Leatherman ชนิดต่างๆนะครับ เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือชนิดต่างๆออกมามากมายหลายอย่างนะครับ แต่ Wave ตัวนี้นะครับ Wave รุ่นนี้ผลิตออกมาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ตัวของเขามีอุปกรณ์ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะครับ ผมซื้อ Leatherman ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ ตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่นะครับ แล้วก็ไปซื้อมาติดตัวไว้นะครับ ตั้งแต่นั้นก็ใช้งานกันมาตลอดนะครับ ดูจากสภาพ ทั้งซองทั้งตัวเขานะครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมามากมายก่ายกองเลยนะครับ รวมแล้ว ยี่สิบ ปีนะครับ ผมซื้อปี สี่ห้า ปีนี้ปี หกห้า ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ เป็น Wave รุ่นแรกนะครับ Wave นี่เขามีออกมา สาม รุ่นนะครับ เป็น Wave Original ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นแรก แล้วก็มี Wave เวอร์ชันสองนะครับ แล้วก็มี Wave Plus อีกตัวนะครับ แล้วก็จบแค่นั้นนะครับ ซีรีส์ของ Wave จบแค่นั้น แล้วก็มีตัวท็อปของ Wave อีกตัวนะครับ เป็น Charge ที ที ไอ นะครับ ก็มีประมาณประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เขาก็ออกซีรีส์ใหม่มาเป็น Leatherman Flea แล้วนะครับ ก็จบจบ Leatherman Wave ไปนะครับ ไม่รู้จะพัฒนาอะไรอีกแล้วนะครับ จบที่ Wave Plus นะครับ ก็ตัวเนี้ยเขามีอุปกรณ์ทั้งหมด สิบหก ชิ้นนะครับ ถ้าจะดูรีวิวละเอียดละเอียด ผมเคยรีวิวไว้แล้วในรีวิวชุดเครื่องมือ Leatherman ทู นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ตัวนั้นคลิปนั้นจะมีให้ดูหลายรุ่นเลยนะครับ แต่คลิปนี้ที่เอามาให้ดูเป็นตัวที่อยู่กับผมมา ยี่สิบ ปีนะครับ เป็น Leatherman ตัวแรกที่ผมซื้อมานะครับ ก็ใช้งานกันมาเยอะแยะมากมายนะครับ ข้อเด่นของ Leatherman Wave เนี่ยที่มันออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับ มันฮือฮามากเพราะว่ามันดีไซน์ให้เปิดมีดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ แล้วก็มีระบบล็อกด้วยนะครับ เป็นระบบ liner lock นะครับ เนี่ยฮือฮามากเลยนะครับ เพราะ tool ต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่จะซ่อนมีดไว้ตรงนี้นะครับ มันก็ต้องเอามืองัดขึ้นมานะครับ แต่ Leatherman Wave เป็นตัวแรกที่เปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ แล้วเขาก็ดีไซน์ให้เวลาใช้งานแล้วไม่เจ็บมือด้วยนะครับ เนี่ยเขาจะดีไซน์ body ให้อ้อมไปด้านนอกนะครับ ไปเก็บใบมีดเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่เขาจะพับเป็นรูปตัว U เฉยๆนะครับ เวลาเราตัดเหล็กตัดอะไรลวดเส้นใหญ่ๆมันจะเจ็บมือนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นตัวแรกๆนะครับที่ให้กรรไกรมาด้วยนะครับ เป็นกรรไกรนะครับ เป็น multi-tool รุ่นแรกๆนะครับ ที่มีกรรไกรติดมาให้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ฮือฮามากนะครับ ช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ ที่เขาออกมา ตัวนี้ผมไปซื้อที่ร้าน กันแอนกายนะครับ เป็นร้านขายอุปกรณ์แต่งปืนอยู่ที่หลังวังบูรพานะครับ ช่วงนั้นช่วงปี สี่ห้า นะครับ ร้านกันแอนกายนำของ อุปกรณ์พวกมีดพับพวก multi-tool ดีๆเข้ามาขายเยอะแยะเลยนะครับ ซื้อมาแล้วก็มีเพื่อนๆซื้อตามกันมาอีกสองคนนะครับ ผมก็ต้องวิ่งเข้าไปซื้อให้อีกนะครับ ตกลงว่า สองสาม อาทิตย์นั้นผมซื้อ Leatherman Wave เนี่ยมาสามตัวนะครับ จากร้านกันแอนกายนะครับ ผมมี อีกสักอีก สองสาม ตัวนะครับ ตัวหนึ่งที่เคยรีวิวไว้ในในคลิปที่บอกนะครับ รีวิวชุดเครื่องมือ Leatherman ทู นะครับ จะเป็นตัวที่ใส่ไว้ในแพ็คเลยนะครับ ตัวนั้นให้หลานชายไปแล้วนะครับ เขาโตพอที่จะ ดูแลได้แล้วนะครับ ก็ตั้งใจจะให้เขาตั้งแต่แรกนะครับ เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ ก็เลยให้เขาไปติดตัวไว้นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยสภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ มันมาสภาพนี้นะ <laughs> ดูนะครับเห็นไหม โอ้โห ผมใช้อะไรวะเนี่ย ตอนนั้นยังใช้ทั้งมอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์เจอฝนเจอหนาวด้วยกันมานะครับ เนี่ยมันมาจริงๆแล้วมันเป็นสภาพนี้นะ อือหือ ดูนะครับ เนี่ยสภาพมันโอ้โห ด้านด้านบนเนี่ยนะ ผมว่าโดน ทั้ง ฝนทั้งร้อนทั้งหนาวผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมานะครับ ตัวเนี้ยที่มาเสียหายหนักคือ ช่วงช่วงหนึ่งนะครับ มีน้องๆที่ทำงานด้วยกันนะครับ เขายืมไป ใช้งานนะครับ แล้วพอดีไป ทำอะไรที่เกินกำลังของมันนะครับ มันก็เลยหักนะครับตรงปลาย ก็ไปตัดแต่งให้มันพอจะใช้งานได้ต่อนะครับ แต่ผมก็ยังใช้งานเขาอยู่นะ นะครับ มาเสียหายหนัก ทุกวันนี้ปลดประจำการเขาแล้วนะครับ ไม่ได้พกติดตัวแล้ว ผมพกเวฟเวอร์ชันสองนะครับ ติดตัว แต่ว่าก็ยังใช้งานเขาอยู่นะครับ เขายังอยู่ที่บนโต๊ะคอมของผมนะครับ ยังให้ ผมได้ใช้งานทุกอย่างที่อยากนะครับ ทั้งตัดทั้งหั่นทั้งแงะทั้งดึงอะไรต่างๆนานานะครับ เขาก็ยังใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ แม้จะหลวมคลอนนะ เนี่ยนะครับ จะหลวมคลอนไปบ้างนะครับ ใช้งานกันมาหนักหน่วง ยี่สิบ ปีนะครับ ก็เอามาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นเครื่องมือที่ผมรักมากชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น Leatherman ตัวแรกที่ผมซื้อด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Leatherman อายุ ยี่สิบ ปีที่อยู่กับผมมานะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆผมมาแนะนำใหม่นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ